เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้อยู่ใน map Blox Fruits เวอร์ชันกาวนะครับผม ใช่ Blox Fruits ที่มันเป็นเวอร์ชันแบบ กาวกาวนะ ก็ประมาณนั้นแหละ ผมก็จะมารีวิวผลปีศาจและเอ่อ การเล่นต่างๆในแบบนี้นะครับผม แต่แรกคือ Dark Blade เนี่ยครับผม Dark Blade นี่คือวิธีหาก็คือจ่ายไปสิบ Robux นะผมอือหือแพงชิบหายเลยสิบ Robux แต่ก็ไม่ได้มี skill โง่ๆทุกอย่างนะครับแต่ว่าก็ก็ใช้ได้แหละ อ่ะมาดูส่วนของผลปีศาจกันบ้างนะผมมันนะ นี่ก็คือแบบถาวรนะให้เรามากดสุ่มแถวๆเนี้ยครับ อืม พวกมีเที่ยวพวกที่มันมีกล่องเนี่ยครับให้เรามากดสุ่มนะ โอเค ถ้าเขาถ้าใครซื้อ game pass แบบผลไม่ไม่มีจำกัดก็ ก็ก็ได้อะเออก็ได้แหละ แต่ผมงงอยู่อันนึงก็คือไอ้แดงๆนี่คืออะไร คืออะไรวะ yes อ๋อ คือเอ้ย อ๋อ เผ่ามนุษย์วีสิ นี่ไงลี มาดูส่วนของผลถาวรกันบ้างนะครับ นี่นะคะถ้าเราซื้อผล game pass แบบผลถาวรก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเรากดเลือกผลเสือไปปุ๊บ มันก็ไม่มีอะไรเฮ้ย มันหลอกลวงเหรอ อ้าวเลยน้อง reset เลย ผลเสือสำหรับอู้นี่ไงเลียวผัก สวย กินไปเลย เฮ้ย skill มาละ skill แรก เอา skill สอง คืออะไรวะ skill สาม <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย skill ที่ สี่ เฮ้ย <laughs> T-pose เลยน้อง T-pose เลย โอ้ย T-pose เลยยังไงล่ะ นี่ นี่คือเสือยุคใหม่นะครับผม เสือ T-pose โอเค เดี๋ยวลอง skill ที่มันเปลี่ยนไหม skill แรก เอา ไม่เปลี่ยนเลย เออ ไม่เปลี่ยน skill สอง เปลี่ยนไหมวะ เหมือนจะไม่เปลี่ยนนะ เออ ก็กลับเป็นร่างเสือได้ skill นี่คือ อ่ะผลเสือก็มันจะมีประมาณนี้นะผม ต่อไปผลช้างเลยผลมาผลมาใหม่ใน Blox Fruits อะ ลืมไปก็ต้อง reset นี่วะบักปลอบเอ้ย reset ฮับโปโอเค นะ Mammoth fruit จัดเลย Mammoth fruit เป็นไง เป็นยังไง เอ้ย skill แรก <laughs> skill สอง <laughs> skill สาม อะไรวะ skill สี่ ก็ผลช้างก็ประมาณนี้นะผม มันเปลี่ยน skill ไหม ไม่เปลี่ยนเหมือนเดิม คำรามเลย โอเค เดี๋ยวเราไปผลต่อไปเลยครับผม มังกรเลยแล้วกัน dragon fruit นี่ไง แดกเลยน้อง เออเป็นไง เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผลมังกรดีนะครับผม มีการแบบพ่น โอ้โหย อุ้ย ดีเลยผลมังกรดีเลย เฮ้ยแป้ง <laughs> แล้วมึงจะเอาหัวกูไปด้านบนเพี้ยเลยวะ เหี้ยมันโคตรกาวอ่ะดูดิ ตัวมังกรก็ไม่ได้ใหญ่นะมันโคตรตัวเล็กอ่ะดูดิ ไอ้เหี้ยแมงมอสยังตัวใหญ่ ดูดิชิช้างช้างตัวใหญ่กว่ามังกรเหี้ยท้อเลย โคตรขี้กาวอ่ะ